สวัสดีครับ วันนี้วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์นะครับ เดี๋ยวเรามาวางแผนเทรดทองคำกันนะ ก็เริ่มจาก time frame เอช สี่ นะครับ เมื่อวานเขาก็มีการ ขึ้นไปนะ ขึ้นไปทำเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ถ้าถ้าเป็นศัพท์ของเราก็จะเรียกว่า equal high ใช่ไหม แต่ว่า คือถ้าดูจากไอตัว indicator นะที่เมื่อวานเราคุยกันนะครับ ว่ามันเป็น hidden bearish divergence ถ้าราคาเขาสูงกว่าอ่าสูงกว่า high เดิมอย่างนี้นะถ้าราคาสมมุติว่าราคาก็พุ่งไปสูงกว่า high เดิมไอ้ hidden bear เนี้ยมันจะหมดอายุไม่ใช่ไม่ใช่หมดอายุ มันจะถูกยกเลิกอ่ามันจะถูกยกเลิก แต่ว่าเมื่อวานเนี้ยราคาเขาไม่ได้สูงกว่านะเออราคาเขาเรียกว่าแทบจะเท่ากันเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ตอนเนี้ย Sto ของ Time Frame เอช สี่ เนี่ยเขาเริ่มที่จะย้อยลงแล้วนะครับถ้าวันนี้นะไอ้ Hidden Bear นี่ทำงานนะครับ มันก็จะผลักดันให้ Sto เนี่ยมันลงไป Oversold แต่เพื่อนๆก็ลองดูแล้วกันนะครับว่า Sto Oversold เนี่ยมันมันห่างจาก low เดิมเท่าไหร่อ่ะสมมุติมันลงมาจริงนะ มันลงมาจริงอ่าสมมุติลงมาแค่แค่นี้ Sto Oversold ปุ๊บมันห่างกันเยอะนะราคามันยก low อยู่แล้วอ่ะมันก็ดีดกลับไปนะครับ แล้วก็การที่ราคามันดีดกลับไปจากการที่ Sto มัน overbought ลากเลื้อยแบบนี้นะครับ มันมีโอกาสที่จะทำให้มันเกิด new high นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ผมมองว่า bias ก็คือว่ามันน่าจะ break high เดิมแถว สองพันสามสิบสอง ขึ้นไปได้นะสำหรับ time frame สี่ ชั่วโมง ถ้าเขาลงมา oversold นะ Sto เขา oversold ปุ๊บเนี่ยมีโอกาสที่ราคาเขาจะดีดกลับไปได้ แต่ว่าเราไม่รู้ว่าไอ้ตรงที่เขาจะ oversold เนี่ยเขาจะ oversold ที่ตรงไหนไงนะครับเขาจะลงมาเลยไหมกิน inducement ตรงนี้ไหมนะครับเมื่อวานนี้ตอนที่เราคุยกันอ่ะเขายังไม่มี high ใหม่ตรงบริเวณข้างบนนี้ใช่ไหมเพราะฉะนั้น inducement เขาอ่ะจะอยู่ตรงแถวนี้อืม inducement เขาอยู่แถวนี้ใช่ไหมอยู่ตรงบริเวณเอ่อสวิงนี้ แต่ตอนที่เขาขึ้นไปทำ high ใหม่อ่ะ inducement เขาเลื่อนขึ้นไปอยู่ข้างบน เพราะฉะนั้นเขาก็ลงมาใช้ inducement ตรงนี้ไปแล้วนะครับ หรือว่าไอแนวชักจูงราคาตรงนี้ไปแล้ว ก็มีโอกาสที่เขาจะขึ้นเลยก็ได้นะ แต่ถ้าเขาจะลงมาอ่ากินไอตัวแนวชักจูงราคาหรือว่า inducement ข้างล่างเนี่ยเขาก็ น่าจะผลักดันราคากลับลงมา อาจจะมาที่ไอตัว order block ตรงแถว หนึ่งเก้าเก้าห้า ถึง หนึ่งเก้าศูนย์เจ็ด แล้ว Sto เขา oversold พอดี อ่ะ oversold ก็เป็นค้างรอบใช่ไหม เพราะว่า low เดิมเขาอยู่ตรงนี้ ไม่ใช่ค้างรอบ ค้างดีดนะครับ เขาก็มีโอกาสที่จะดีขึ้นไปแล้วทำ high ใหม่ได้ตรงนี้นะครับ อ่ะ วันนี้ time frame สี่ ชั่วโมง คิดว่าถ้า Sto ลงมา oversold นะครับ อ่ะ ราคาน่าจะมาหาแนว order block อ่า ของของตัวเขาเองนะ ของ time frame เอช สี่ แล้วก็อาจจะ rebound กลับขึ้นไปนะครับ อืม อันนี้ก็น่าจะเป็นมุมมองของ time frame เอช สี่ นะ อ่ะ เดี๋ยวไปดูมุมมองของ time frame หนึ่ง ชั่วโมง คือแต่ละ time frame เนี่ยเขาจะมีมุมมองของเขานะ อ่า อาจจะต้องแยกกันนิดนึง เพราะว่า อ่า รูปแบบการเกิด pattern หรือว่ารูปแบบการทำราคาของในแต่ละ time frame เนี่ย มันอาจจะแตกต่างกันนะ อ่าโอเค เดี๋ยวไปดูที่ time frame หนึ่งชั่วโมงนะครับ <coughs> อ้าว เดี๋ยวนะ ปึ๊บ ไปดูที่ time frame หนึ่งชั่วโมง อ่ะ โอเค time frame หนึ่งชั่วโมงเนี่ย <coughs> เมื่อวานนี้ที่ผมบอกมองว่ามีโอกาสที่จะเป็นตัว non standard small x wave ใช่ไหม เขามีอย่างนี้ขึ้นไป คือชุดแรกเนี่ยมันเป็น flat เอ้ยมันไม่ใช่ มันเป็น zigzag นะครับ เป็น zigzag ชุดแรก แล้วก็มีตัวเชื่อมด้วย x นะครับ x ตัวนี้ เสร็จแล้วชุดที่สองเขาขึ้นไปเนี่ย เหมือนกับว่าเขายังไม่จบชุด correction ของเขาเนี่ย ขึ้นไปตรงนี้ผมคาดการณ์ว่าน่าจะเป็น A นะ แต่ว่าไอ้ตรงที่เขาทำแบบนี้ มันน่าจะเป็น correction ของ B อ่ะ อืม อาจจะเป็น A B C เป็น irregular flat อ่ะ เพราะว่าคือไอ้ตรง B ตรงเนี้ยมันเป็น strong B นะครับ แล้วก็เขายังทำหลุด low ที่ A มาอีกนะ เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยมันเหมือนเป็น irregular flat <coughs> ของตัวเนี่ยคลื่น B ตรงเนี้ย ถ้าเขา break high ขึ้นไปได้นะ ถ้าเขา break high ขึ้นไปได้ตรงนี้นะครับ ไอ้ตรงบริเวณที่เขาเป็น irregular flat เนี่ย มันจะเป็นแนวรับในอนาคต ถ้าเขาย่อลงมานะ ตรงนี้เป็นแนวรับก็คือเราสามารถที่จะหาโอกาส buy ในแนวนี้ได้นะครับ ในแนวไอ้ที่เขาสะสมราคาตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็คาดการณ์ว่ามันน่าจะผลักดันราคากลับขึ้นไปนะครับ อืม อันนี้ก็คือมุมมองของใน time frame หนึ่งชั่วโมง คิดว่าเขายังไม่จบชุดขาขึ้นอ่ะ <coughs> อ่ะเดี๋ยวผม mark ให้แล้วกันนะ นี่เป็น A อันนี้เป็น B แล้วก็เป็น C ขึ้นไปนะครับ ก็คือเป็นชุดที่สองอ่ะ แต่ชุดที่สองเนี่ย น่าจะไม่ใช่ น่าจะไม่ใช่ซิกแซกแล้ว เราลองวัดดูนะครับว่ามันเป็นซิกแซกหรือเปล่านะ เออ ก็ยังได้อยู่นะ ก็ยังได้อยู่ คือถ้าวัดจาก A ลงมาเนี่ยนะครับ แล้วลงมาที่จุดสิ้นสุดของ B ถ้าตรงนี้คิดว่าเป็นจุดสิ้นสุดของ B เนี่ย อ่า มันยังไม่เกิน หกสิบเอ็ดจุดแปด ก็มีโอกาสที่ราคาเขาจะผลักดันกลับขึ้นไปเป็น C นะครับ อ่ะ เนี่ย ปึ๊บ ขึ้นไปได้นะ อ่ะ เขาก็จะเป็น double zigzag นะครับ เป็น double zigzag ก็เป็น A A B C X A B C นั่นแหละ A B C X ตรงนี้น่าจะเป็นแบบอะไรอ่ะ เอ่อ เป็น mono group นะครับ คือมันไม่มีคลื่น มันอาจจะมีคลื่นย่อยข้างในนะ อาจจะเป็นอะไรอ่ะ อันนี้มองไม่ออกนะว่าเป็นอะไร แต่ว่าคิดว่าน่าจะเป็น X นะครับ ทีนี้ไอตอนที่ขึ้นไป A แล้วตรงเนี้ย อันเนี้ยมองออกว่ามันเป็น irregular flat เนี่ย อย่างเงี้ยนะครับ ถ้าเขา rebound กลับขึ้นไปเนี่ย ก็วัดไปว่าเขาน่าจะ rebound กลับขึ้นไปได้เท่าไหร่ อ่ะ เราลองวัดดู คาดการไว้ก่อนนะว่ามันน่าจะเป็น อ่ะปึ๊บ อืม คือถ้าไปที่ ไปที่หนึ่งร้อยนะ คือหนึ่งเท่าของไอตัวที่ขึ้นมาเนี่ยก็คือ A ตรงนี้นะครับ ขึ้นไปหนึ่งเท่าเนี่ย มันจะอยู่แถว สองศูนย์สามเจ็ด แต่ถ้าขึ้นไปเกินเนี่ย มันก็จะไปตรงกับแถว อ่ะ เดี๋ยวผมให้ตัวเลขอื่นไปด้วยนะ หนึ่งร้อยสามสิบแปดจุดสอง อ่ะ ตรงนี้ อ่ะ ถ้า หนึ่งร้อยสามสิบแปดจุดสอง ก็จะอยู่แถว สองศูนย์สี่สี่ นะครับ อืม ก็คือแถว สองศูนย์สามเจ็ด ถึง สองศูนย์สี่สี่ แล้วมันก็จะมี Fibo Fibo retracement ของชุดใหญ่อะไอชุด อ่า market structure ของ time frame เอช หนึ่ง อ่ะ อยู่ตรงนี้ด้วยนะ แถว สองศูนย์สี่หนึ่ง นะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาดูภาพรวม จะได้รู้ว่ามันน่าจะลงมา เอ้ย มันน่าจะขึ้นไปได้ถึงแค่ไหนนะครับ ไอ้ที่บอกว่า เจ็ดสิบแปด เอ้ย เจ็ดสิบจุดห้า เนี่ยนะครับ ก็คือวัดจาก high ของเขาลงมาที่ low นะครับ ก็คือชุดขาลงของ time frame เอช หนึ่ง นะครับ ว่าเขาจะ rebound กลับขึ้นไปเท่าไหร่นะครับ ก็อยู่ที่แถว ถ้า rebound ขึ้นไปอยู่ เจ็ดสิบจุดห้า มันก็อยู่แถว สองพันสี่สิบเอ็ด นะครับ แล้วก็ถ้าจบชุด correction ชุดนี้ A B C X A B C เนี่ย มันก็จะอยู่แถวนี้พอดีนะครับ มันอาจจะเป็น มันอาจจะเป็น อ่า A ใหญ่ไหมอืม A ใหญ่ อ่ะ สมมติให้ย่อลงมาเป็น B ไหม แล้วขึ้นไปเป็น C อีกรอบหนึ่ง อันนี้ก็เดี๋ยวค่อยพิจารณากันอีกทีนะครับ แต่ว่าวันนี้ผมมองว่ามีโอกาสถ้ามองในรูปแบบของ non standard non standard small x wave เนี่ย มีโอกาสที่เขาจะทะลุ high เมื่อวานขึ้นไป แล้วก็มันมันเป็นสิ่งที่น่าสังเกตตรงนี้ก็คือว่า หนึ่ง มันมี equal high ที่เขาทำไว้เมื่อวาน <coughs> เป็นแนวแนวต้านหลอกหรือแนว inducement นะครับ อันนี้ก็ต้องระวังให้ดี มีโอกาสที่จะทะลุขึ้นไปสูงมากนะครับ แล้วก็ สอง ก็มีแนวที่เป็นอ่า liquid trend line liquidity ตรงนี้ด้วย เพราะฉะนั้นมันก็มีโอกาสที่เขาจะเบรกไอ้ตรงแถวเนี้ยแถวนั้นนะสองศูนย์สี่ห้าเนี่ยขึ้นไปนะ ถ้าสมมุติว่าเขาแรงใช่ไหมเขาก็ฉลับขึ้นไปได้ไปทำลายไอ้ตรง trend line liquidity นี้ได้นะครับ อืม อ่ะ อันนี้ก็เป็นมุมมองของ time frame หนึ่ง ชั่วโมง เอช หนึ่ง นะครับว่ามีโอกาสที่เขาจะ rebound กลับขึ้นไปให้ครบชุดไอตัว Double Zigzag ตัวนี้ได้นะครับ อ่ะ เป็นแบบนี้เนาะ ฟึบขึ้นไปจะไปทำลายตรงนี้หรือเปล่าเรายังไม่รู้นะ อ่ะ โอเค ทีนี้เรามาดูใน time frame เล็กกันบ้างนะ time frame สิบห้า นาทีกับ ห้า นาทีนะครับ time frame สิบห้า นาทีอ่ะบังเอิญว่าโครงสร้างเขาอ่ะเมื่อวานดันหลุด low มานะ อันนี้ไม่ใช่ BOS นะมันเป็น CHoCH อืมนะดันหลุด low มาแต่ เออ พูดพูดถึงการคาดการณ์โดยปกติของเราก่อน ถ้าถ้าเราคาดการณ์เราก็คิดว่าตรงนี้มันน่าจะเป็น คิว เอ็ม ใช่ไหมอ่ะถ้าใครเทรด คิว เอ็ม เนี่ย ก็จะรอที่จะ sell นะครับ ฟึบเนี่ย รอที่จะ sell ตรงไหล่ไหล่ซ้ายนะครับ แนวไหล่ซ้ายก็ได้ หรือแนวอื่นก็ได้นะ อาจจะไม่ใช่ไหล่ซ้าย เพราะว่าเราต้องดูว่า supply เขาอยู่ตรงไหนนะอ่าอันนี้ก็คือ คิว เอ็ม มาแหละนะตอนนี้เขากำลัง rebound ขึ้นมาก็มีโอกาสที่เขาจะขึ้นกลับมาที่แนวไหล่ไอ คิว เอ็ม คิว เอ็ม แอล นะ ตรงนี้เขาเรียกว่า คิว เอ็ม แอล นะครับ ไอตรงแนวไหล่ซ้ายเนี่ยอืมอ่ะเดี๋ยวให้ตัวใหญ่ๆหน่อย แนวเนี้ยเขาเรียกว่าแนว คิว เอ็ม แอล ก็คือแนวที่ลากมาจากทางด้านไหล่ซ้ายของตัว คิว เอ็ม ทีนี้มันมีแนว supply ตรงไหนให้เรา sell ได้บ้างอะถ้าใครจะ sell ไอ้รูปแบบ คิว เอ็ม ตรงนี้นะ เราก็มองหาก่อนอ่ะตรงนี้ไหมที่เป็นแท่งเขียว อ่ะก่อนที่เขาจะทำ imbalance ลงไป อันนี้อาจจะเป็น order block แต่ผมให้คุมไส้แดงตรงนี้ไปด้วยนะ อืมอ่ะโอเค อันนี้ถ้าใครจะ sell ก็เนี่ยไม่เกินครึ่งหนึ่งของ order block เนี่ยก็ sell ได้อยู่แถว เจ็ดสิบจุดห้า พอดี เจ็ดสิบจุดห้า นี้อยู่ที่ราคาเท่าไหร่ อยู่ที่ราคา สองศูนย์สองแปดจุดหก นะครับ ถ้าใครจะ sell คิว เอ็ม นะ ก็ sell ตรงแถวนี้ แล้วก็ คาดหวังว่าให้เขา ลงไปหลุด low อาจจะมาที่แนว demand zone แถว สอง ไม่ใช่ order ไม่ใช่ demand zone เดี๋ยวเป็น order block ของ time frame สิบห้า เองอะสองศูนย์หนึ่งห้า สองศูนย์หนึ่งเก้า ตรงนี้นะครับอ่ะถ้าใครจะ sell ด้วย คิว เอ็ม นะ อ่ะก็ ก็จะมองประมาณนี้นะครับ ก็คือขึ้น ขึ้นมาใช่ไหมเป็น คิว เอ็ม ฟึบอย่างนี้ อ่ะลงไปแล้วก็ขึ้นมาแล้วก็ sell ลงไปตรงนี้นะครับ อันนี้ก็คือ คิว เอ็ม แต่ ถ้ามันไม่ใช่ล่ะ มันทะลุขึ้นไป อ่ะถ้ามันทะลุขึ้นไป ปึ๊บอย่างนี้ อันนี้แหละ คือสิ่งที่มันสอดคล้องกับตัว อ่า ตัว time frame เอช หนึ่ง อ่ะที่ตรงเนี้ยมันมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นก็คือ ตรงนี้เป็น A ใช่ไหม ตรงนี้เป็น B แล้วตรงนี้เป็น C เป็น irregular flat ก็คือเป็นเป็นเหมือนกับ pattern หรือว่า รูปแบบที่มันมีการกิน stop loss ทั้งข้างบน แล้วก็กิน stop loss ข้างล่างก่อนที่มันจะไปต่อ ถ้าพูด ใน รูปแบบมุมมองที่ว่าเป็นเป็น pattern ของ คิว เอ็ม นะเขาจะเรียกว่าถ้าถ้ามันขึ้นไปทะลุเนี่ยก็จะเรียกว่า ไอ คิว เอ็ม นะครับ ก็คือ ignore Quasimodo ก็คือละเมิด หรือว่าไม่เป็นไปตามรูปแบบ คิว เอ็ม ไอเวลา เวลาที่เพื่อนๆ sell แล้วมันมันแหกหรือว่ามันทะลุขึ้นไปเนี่ยอ่ะก็ต้อง stop loss ไปก่อนนะ เพราะว่า มันมีโอกาสที่จะขึ้นไปข้างบน ทีนี้เราไปดูว่า เราจะแก้มือไอตัว ไอ คิว เอ็ม นี่ยังไง หมายถึงว่าเวลามันทะลุนะ เรา sell แล้วมันทะลุใช่ป่ะ เวลามันทะลุขึ้นไปเนี่ย เราก็รอให้ราคามันย้อนกลับลงมา แล้วก็ดูว่ามันมีแนว demand zone ตรงไหน นะครับ เราก็ buy แล้วก็ มาคาดหวังให้ราคามันกลับผลักดันกลับขึ้นไปแบบนี้นะครับ อันนี้ก็คือวิธีการแก้เวลาเราเทรดด้วย คิว เอ็ม แล้วมันมันแหกอ่ะ มันเป็น ไอ คิว เอ็ม อ่ะ เออ นะครับ เราก็ต้องให้มันขึ้นไปจนสุดก่อนแล้วย่อลงมาในโซนของตัวไอตัวที่เราเราเล็งเอาไว้ตรงนี้นะครับ อืม อ่ะ โอเค อันนี้ก็คือมุมมองนะ ให้ให้ไว้ว่า สิบห้า นาทีเนี่ย ตอนนี้มันมันยังเป็น คิว เอ็ม อยู่นะครับ ก็คือ คิว เอ็ม อาร์ ที่มีโอกาสผลักดันลง แต่ถ้ามันไม่ใช่ มันแหกขึ้นไป มันก็จะเป็น ไอ คิว เอ็ม เราก็มีวิธีการแก้ไม้อ่ะตามที่ผมบอกนะครับ โอเค ไปดู time frame ห้า นาทีนะครับ time frame ห้า นาทีเนี่ยเขาเริ่มส่งสัญญาณมาตั้งแต่เมื่อวานตอนหัวค่ำแล้วนะครับ ที่เขามีรูปแบบตรงนี้นะเป็น harmonic pattern นะก็คือเขามีการหลุด low ของเขาลงมาทำ CHoCH ใน ห้า นาที แล้วก็ rebound กลับขึ้นไป เราดูตรงที่ rebound กลับขึ้นไปเนี่ยเขา rebound กลับขึ้นไปครั้งแรกเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หกสิบอ่า หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ก็ถือว่ามันเป็นรูปแบบ harmonic ประเภทหนึ่งก็คือ Gartley นะเออ Gartley pattern นะมันจะบ่งบอกด้วยไอตัว B เนี่ยอยู่ที่ประมาณแถว หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์แล้วเขาก็จะทำ pattern เอ บี เท่ากับ ซี ดี นะ เมื่อวานผมเมื่อวันก่อนผมสอนในห้องไปแล้วเรื่อง เอ บี เท่ากับ ซี ดี เนี่ย A B C D ขึ้นมา ไอ้ตรงนี้แหละเราใช้ในการ sell ได้ ถ้าใคร buy ขึ้นมาก็ต้องปิดปิด position ตรงนี้แล้วก็ sell ลงไปต่อ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่ามันเป็น bearish Gartley pattern ไง มันมีโอกาสที่จะลง เห็นไหม มันก็ลงมาแหละนะครับ แต่ว่ากว่ามันจะลงเนี่ย โอ้โห มัน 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 sideway นานมากอะ่ะ ผมก็ sell ไว้นะ แล้วก็ตั้ง stop loss ไว้เลยนะ แล้วก็ตั้ง ที พี ไว้นะข้างล่างนะ แต่ว่าพอดีว่า ที พี ลึกไปหน่อย มันยังไม่กิน เดี๋ยวต้องปิดมือนะครับ อืม โอเค ก็อันนี้ก็เป็นรูปแบบ Harmonic Pattern ที่เราเจอบ่อยๆ ทีนี้ อ่า ทีนี้พอมันลงมา มันไปดันไปเจอกับ เอฟ ที อาร์ หรือว่าโซนนะที่เป็นของ ห้า นาทีตรงนี้มันเลย rebound กลับขึ้นไปนะ ผมตั้ง ที พี ลึกไปหน่อยอยู่ตรงนี้นะ มันก็มาไม่ถึงนะครับเดี๋ยวรอมันย่อลงมาแล้วเดี๋ยวค่อยปิดนะ อ่ะโอเค ห้า นาทียังเป็นเด้งแล้ว sell ซึ่งสอดคล้องกับ time frame สิบห้า นาทีนะครับ ตอนนี้ time frame อ่าหนึ่งชั่วโมงก็เป็นเด้ง sell สิบห้า นาทีก็เป็นเด้ง sell ห้า นาทีก็เป็น sell ถ้าเราจะ sell ก็ไม่ผิดนะครับ ถ้าเราจะ sell ก็ไม่ผิดเพียงแต่ว่า ไอ้มุมมองที่ผมให้ไว้อะไอ้ตัวซิกแซกชุดที่สองอ่ะมันอาจจะยังไม่จบอ่ะเราก็มีมุมมองที่เราระวังไว้แค่นั้นเอง แต่ว่าถ้าใครจะหามุม sell นะ ตอนนี้ก็ไม่ถือว่าผิดนะครับ เพราะว่า ทั้งสาม time frame เนี่ยเขาสอดคล้องกันนะครับ ก็คือมันเป็นขาลงนั่นเองนะ เพราะฉะนั้นขึ้นมาเนี่ยเรา sell ก่อนก็ได้นะ เรา sell ก่อนก็ได้ เขามี high ของ ห้า นาทีอยู่ที่ สองศูนย์สามหนึ่ง อ่ะถ้าเพื่อนๆ sell เนี่ย แล้วมันเบรกสองศูนย์สามหนึ่ง ตรงนี้ ตรงนี้นะครับ สองศูนย์สามหนึ่ง ก็ stop loss ไปก่อน เพราะมันมีโอกาสที่จะขึ้นไปด้านบนเป็น ไอ คิว เอ็ม นะครับ อ่ะ โอเค อันนี้เดี๋ยวเราลองหาโซนดูซิว่าเราจะ sell ตรงไหน ถ้า sell ก็มีแถวแนวนี้ละมั่งนะ ผมว่านะ ก็เป็นแนวเดียวกับ time frame สิบห้า นาทีแหละ ถ้ารวบ ถ้ารวบอะไรนะ ถ้ารวบแท่งเทียนเนี่ย มันก็จะได้แท่งเทียนตรงชุดนี้แหละ มาถึงพอดีแล้วเนี่ย อืม แถวไหนอ่ะ สองเจ็ดจุดห้าถึงสาม สามศูนย์นะครับ สองศูนย์สาม ไม่ สองเจ็ดจุดห้าดิ สองเจ็ดจุดห้าถึงสองศูนย์สามศูนย์อ่ะ อันนี้ก็คือเป็นแนว order block ของ time frame สิบห้า รวมกับ ห้า นาทีด้วย แต่ถ้าเราลากเป็นแบบแท่งเทียนรวบแบบนี้นะ เขียว เขียว สาม แท่งแบบนี้ เราก็จะได้โซนที่เราจะ sell อยู่ตรงนี้แหละนะครับแล้วก็วัด Fibo ดิ มันอยู่ที่โซนที่เท่าไหร่ อ่ะ อีกนิดเดียวก็จะ เจ็ดสิบจุดห้า แล้ว ใครจะ sell ที่ เจ็ดสิบจุดห้า ก็ลองดูนะ อยู่ที่ สองศูนย์สองแปด นะครับ อืม อ่า โอเค วันนี้คงมีประมาณนี้ ระวังข่าวตอนช่วง สองทุ่มครึ่งกับ สามทุ่มสี่สิบห้า ด้วยนะ มันมี unemployment claim กับ อ่า Fed Manufacturing พี เอ็ม ไอ นะครับ อืม โอเค วันนี้คงมีประมาณนี้นะครับ พรุ่งนี้เจอกันใหม่ สวัสดีครับ